ใส่มาเบิ่งกันดู
ฮะ
ใส่เบิ่งกันน่ะ โอ้ย
คนที่เมีย
<laughs>
สองคน
คนผู้เดียวบ่ยิ้มติยังว่าสองคน
ฮะ เพิ่นว่า จังซี่ตัวเพิ่นว่า
นะ
เพิ่นว่า คนหน่อย กินบ่อิ่ม คนหลายกินบ่หมด
เออ
เข้าใจปะ
คนหลายกินบ่เบิดไงน้ำใสไม่ได้กินเบิดเด้อ
เรื่องอะไรล่ะ
คนหน่อยกินบ่ยิ้ม โอ้โอ้โอ้ มาพี่น้องมาพ่อใหญ่เล่าตึกแหครับผม พอดีมาเอางัวกินน้ำพ่อใหญ่ว่านแหอยู่ มาลุ้นน้ำเล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ข้าว คืออากลากดิ แนวเดียวดิ
เออ อย่างแนวเดียว
ไปเดือด
เดี๋ยวก็ปลาเดือดไม่เตี้ย
ปีนี้ว่านั่นได้ปลาแดกใช่ไหม
<laughs> ตั้งแต่ปีได้ปีละ 2-3 ไหอยู่ดิเตี้ย นี่แหละครับพี่น้องอยู่ในห้วยหมองลุงพรสูบน้ำนี่แหละครับผม สูบน้ำใส่ข้าวโพดน้ำบกลงก็ พ่อใหญ่ พ่อตาเพิ่นก็มาหาอยู่หากินตามภาษาชีวิต บ้านเฮาแหละครับผม อีสานบ้านเฮาหาอยู่หายากครับ นี่เราแหที่มาตึก ปลากระเดิด เห็นว่าผุนขาวอากลากอยู่พี่น้อง นี่พายางไปเบิ่งสูบน้ำไปเบิ่งกัน
ให้สูบน้ำสิบัด
สูบน้ำใส่ข้าวโพดใส่บักเรือพอ
ฝนตกเด้
หืม
ฝนตกอยู่นี่
ฝนตกสายมีแต่พายุมีแต่ลม ใส่ไปได้ใด โอ้ แล้วอยู่แล้วอยู่ มันแม่นแต่เฮ็ดปลาแดกดอกนี่ แต่ว่าต้มส้ม
ว่า เคยแน่อยู่ ดังกลางไว้สองเส้นมื้อนี้
เออ
อันหนึ่งสามเส้นอันหนึ่งสองเส้นครึ่ง
บ่มีไผมาหยาดแต่แม่มื้อนี้เตี้ย
ว่า
<laughs> หากินสำบายครับเนี่ยแท้ นั่งพับเพียบใส่เลยวันนี้แม่
ปวดขานั่งย่อบ่ได้
ผู้เฒ่าก็คือว่านั่นแหละ
ฮะ ลงสุกนี่ยังได้
ปลาขาวพี่น้องมาเอาปลาขาวไปก้อยนะครับผม
ใครทำนี่
ตัวใหญ่ก็ตาย เห็นดวงๆอยู่ครับ น้ำห้วยก็หมดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยฝนคือบ่ตกบุเนี่ย ทางบ้านพี่น้อง ทางอื่นทางไกลตกบ่น้อเนาะ ทางบ้านลุงพรก็มีตั้งแต่ลม มืดมาแล้วก็ลมพายุ ปันเอาเถียงไร่เถียงนาคนไปหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> จังไดก็แจ้งข่าวนี่เด้อครับผม แจ้งข่าวให้ลุงพรฮู้นำแหน่ ทางเหนือทางใต้ก็ได้ ทางเมืองนอกเมืองนาก็เป็นจังไดน้ออยู่ดีสำบายสุขุสุขคน มื้อนี้พามาสูบน้ำใส่บักอือคือเก่าพี่น้อง เลยมาแวะเล่นน้ำพ่อตาเรา หาปลา หาเลี้ยงหาง่าย ถ้าผู้เฒ่าบ่ได้บ่ดอก <laughs> อยากเล่นน้ำ <laughs> เบิดไปอยู่ในแหนั่น
อยู่บ้านบ่ อยู่บ้านก็ฮ้อน มาหาเล่นน้ำมันไคอยู่
เออ แม่นดอก ติดหลายเนี่ยพี่น้องเต็มเลย นี่แห ก้อยกินคือสิแซ่บเนาะพ่อ บักใส่จวดลงจักหน่อยติ
แม่น ใส่บัก40ลงไปจักหน่อย
มาเด้อผู้หมวดเอ้ยมา เอาปลาจีเดือดไปก้อยเด้อครับผม เป็นจังไดน้อทางยโสธร น้ำท่วมไปฝนตกแห้งบ่ทางพุ่นน่ะ <laughs> ติดหลายนี่จนข้านปลดพุ่นตัวนี่ หลังแห้งก็บอกเลยตัวนี่ปลดปลานี่
พุ่นแล้ว
<laughs> น้ำหน่อยๆพี่ว่านถือดีปะยังติ
คันทำทางงุ่ม แม่นอยู่ ห่าวเลยบ่ค่อยถือเด้
เด้ ทำทางงุ่มแล้วมันก็แล่นเข้าตาติบัดนี้
เออทำทางงุ่มมันจะเดือดออกกะขี้ตมนะ เข้าตาว่า
ยายคือสิดีใจเนาะได้ปลาไปหลายๆเนาะ คั่วให้ข่อยได้อเฒ่าเตี้ย
โอ้ย เอาไปแล้ว
หามาแล้วก็คั่วตัวเตี้ย
เอาได้เดียวแล้วหาไปแล้ว
แม่นบ่
แม่น
โอ้ยบ่แม่นนะได้ยินข่าวอยู่เด้อล่ะ
แม่น
คั่วให้ข่อยโลดเดี๋ยวข่อยสิมักดอกเพิ่นว่า
บ่
บัดนี้ข่อยได้ฮอดบักหมากๆคือว่าเนี่ย เขาบอกพร้าวน้อยไม่ให้เคี่ยวนะ
มื้อเช้าไปซื้อมา280บ่
หน่วยละจักบาท
หน่วยละ 6 บาท
ผมไปซื้ออยู่บ่อบือหน่วยละ8 บาท
บ่มี
ซื้อมาให้ยายทิพย์
ไปวันไปบ่มี
ยังว่าผมไปมื้อก่อนน่ะได้มาให้ยายทิพย์อยู่หน่วยละ8 บาทเท่านั้น ป๊าด ต้องมาที่นี่แพงอย่างนี้สิ นั่งเล่นอยู่นำพ่อใหญ่นี่ล่ะพี่น้อง บ่มีหม่องไปดอกมื้อนี้ เสียบไดน้ำไว้แล้วก็หาย่างเล่นซั่นตัว
ปีแค่แถวสวยไง
แม่น ปิ้งกับข้าวฮ้อนๆเนาะ
โชคดีผู้ใหญ่บ้านมันมาขันขาด
ผู้ใหญ่บ้านเอามาเอาไส้ใหญ่มาใส่ติ
เออ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไส้ผู้ใหญ่บ้านมาดักปลาพี่น้อง บ่แม่นไส้ดอกโลคือไส้ โอ้ย ผู้เฒ่าก็เจ็บหลังปวดเอวพี่น้องเอ้ย <laughs> เราใส่โล มันโลคือมันไส้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ปลาเพิ่นสิแล่นเข้าทางนี้แหละเนาะคือ เห็นบ่พี่น้อง ใส่สมัยใหม่แม่นบ่พ่อ ทางเขาทางก้นทางดากเขาได้หมดเลยติ เขาทางเดียว โอ้ ก้นมันนะเขาเจ้ามัดไว้อยู่ติ
ว่ามื้อเช้าคือว่ามื้อใด เอากุ้งไว้หลายบาทนี่ บ่มาตาคนเนี่ยนำทางไป
<laughs>
ที่ว่าไปหาเอาตายนั่นบ่เหลือจักตัวบ่
เออ <laughs> บรรยากาศสิเข้าเดือนเมษาแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา น้ำน้อย น้ำแห้งคลองแล้ว อยู่ต่อบ่บัดนี้ อยู่ต่ออีกติ
ต่ออีกแล้ว มันยังไงนี่
เอ้ย โอ้โธ่ ว่าเขามานำบ่ล่ะนี่
บ่
ว้าย
มันกินข้าวแล้วก็มานี่ไหม
มันกินข้าว มาแต่ไป กินข้าวแล้วก็มา ตัวที่ค่ำเว้ย
ฮอดบ้าน 4 โมง
4 โมงแลง
4 โมงเช้าแล้วมาฮอดบ้านเช้า
โอ้ มานี่กลับก็สิ 4 โมงแลงติบัดนี้ รถจอดไว้ไสบัดนี้รถ จะไปโตนกันแท้อีกเด้อรถนี่ ได้ยินแต่เฒ่าลีมาบอกฟังว่ารถโตนกันแท้พะนะว่า
ขึ้น ขึ้นแท้อยู่หั่นน่ะ เป็นไว้เหรอ หากินแม่ไว้เหรอ
ปานกูขับบ่เป็นแต่เนาะติ
มันรอด คันรอดทางนั้นสูงกับแม่หลุด
อู้ แหแน่นอนเนาะ คือจะไปหาตึกอีกเลยเนาะ ตึกปลาคอใหญ่ก็ได้บ่แม่นติพ่อใหญ่
ได้
ได้ทุกแนวปลาตั้งแต่รุ่นนิ้วหนึ่งก็ฮอดข้อแขนพุ้นติ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ชีวิตบ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละครับผม บ่หรูหราฟูฟ้าคือในเมืองเพิ่นดอก หาอยู่หายากครับผม บางเทื่อก็มีเวลาก็ไปกินข้าวแลงนำลาวตัวนี้ ปิ้งปลา มีเวลาก็มื้อใดว่างก็ไป อยู่ในบ้านลาวก็ค้าขายคือกันพี่น้อง ค้าขายคือลุงพรนี่ล่ะ ตามภาษาผู้เฒ่า เอาจวดจวด แข็งแรงพี่น้อง 80 ไปตา 80 ไปปีนี้ ตา 80 ไปปีนี้
บ่
ยังบ่ทันฮอดติ
บ่ อีก 2 ปี
เป็นแต่ได้ฉลอง 80 ง่ายบ่ซั่นน่ะ
อีก 2 ปี
<laughs> เมียปะเนี่ย <laughs> จนหลังแหงวะ <laughs> เมียบเอา เมียบเอา ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็คือสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม มีหยังก็สิหามาให้เบิ่งอีกนั่นล่ะครับผม คลิปนี้มาเล่นนำพ่อตาลาวหว่านแหหาปลา นี่คือบรรยากาศความแห้งแล้ง ความน้ำน้อย อีสานบ้านเฮาครับผม สุดท้ายปลายมือบ่มีหยังหลายครับ อยู่ดีกินแซ่บสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับผม โชคๆ หมานๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม